วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้ก็เป็นจุดหักเหอีกจุดหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้เกิดคำถามว่า อนาคตทางการเมืองของประเทศไทยอย่างน้อยก็อนาคตเฉพาะหน้านี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีคำถามมากมายนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เป็นคำถามที่ดูเหมือนว่าคงไม่มีใครที่จะตอบได้แล้วครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวันนี้นะครับได้มีคำวินิจฉัย ว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นที่เกี่ยวกับที่มาของสวนะครับซึ่งสสของพรรครัฐบาลเนี่ยเป็นผู้เสนอเนี่ย ขัดรัฐธรรมนูญนะครับมันมีความหมายที่กว้างไกลมากนะครับ โดยศาลนั้นได้แยกเป็น2ประเด็นหลักๆนะครับที่ทำให้มีคำวินิจฉัยนี้ออกมาก็คือในด้านกระบวนการและทางด้านเนื้อหา ของร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการที่ชัดเจนมากนะครับศาล ก็วินิจฉัยว่า ร่างที่ทางสมาชิกสภาเนี่ยได้รับเนี่ยกับร่างที่ทางสสที่เสนอให้มีการแก้ไขยื่นให้กับประธานรัฐสภานั้นมันเป็นคนละร่างกันนะครับมีการแก้ไขนะครับซึ่งเข้าข่ายใช้เอกสารปลอมนะครับนี่ก็เป็นข้อกล่าวหาที่ ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีการ เสียบบัตรแทนกันนะครับ ซึ่งก็ทำให้กระบวนการ นั้นศาลวินิจฉัยว่าขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับ ส่วนด้านเนื้อหานั้นยิ่งชัดเจนนะครับศาลใช้คำที่ตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับว่า ถ้าแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วทำให้สวทั้งหมดมาจากการเลือกตั้ง แล้วก็ผู้สมัครนั้นเป็นญาติพี่น้องกับนักการเมืองได้นะครับมีตำแหน่งทางการเมืองกันได้เนี่ย มันก็จะนำไปสู่สิ่งที่ศาลเรียกว่าจุดสูญสิ้นนะครับ เป็นการนำพาชาติถอยหลังเข้าคลอง แล้วก็ วุฒิสภาก็จะกลายเป็นสภาผัวเมียนำไปสู่การผูกขาดมีผลกระทบต่อการปกครองประเทศ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการอธิบายของศาลในวันนี้นะครับที่ ทำให้มีคำวินิจฉัยนี้ออกมานะครับแน่นอนว่าปฏิกิริยาจากซีกของรัฐบาลและก็มวลชนนปช.ซึ่งก็กำลังชุมนุมกันอยู่ที่ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยก็มีความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับถึงแม้ว่าศาลไม่ถึงขั้นสั่งให้มีการยุบพรรคก็จริงแต่ว่าการที่มีคำวินิจฉัยแบบนี้ออกมาเนี่ยมีผลกระทบต่ออนาคตทางการเมืองของรัฐบาลอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าคืนนี้ 2 ทุ่มนะครับที่ทางแกนนำนปช.ประกาศว่าจะมีการ ออกมติว่าจะเคลื่อนไหวไงต่อไปนะครับเราย้อนกลับไปดูกับคุณโอภาสนะครับซึ่งติดตามเรื่องนี้มาอย่างใกล้ชิดว่า แต่ละประเด็นที่ศาลวินิจฉัยนั้นมันมีที่มาที่ไปยังไง เราเริ่มต้นจากประเด็นทางด้านกระบวนการก่อนนะครับก็คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเอกสารนะครับที่ทางศาลก็วินิจฉัยว่า คือใช้เอกสารปลอมละ ในการนำเสนอเรื่องนี้แล้วก็อภิปรายเรื่องนี้นะครับคุณโอภาสย้อนกลับไปดูเสียมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงได้กลายเป็นเอกสารปลอมได้
ครับก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับว่าทำไม เกิดเอกสารปลอมได้เพราะว่าประเด็นที่ศาลวินิจฉัยก็คือว่า ไอ้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาสวที่เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมรัฐสภาได้รับหลักการไปเนี่ยนะครับมันเป็นคนละร่างกับ
ครับ
ที่คุณอุดมเดชรัตนเสถียรสสพรรคเพื่อไทยเสนอ
ครับ
ประเด็นก็อยู่ที่ว่า ทำไมมันได้เกิดสิ่งนี้ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เป็นเป้าที่จะต้องตรวจสอบกันต่อไปนะครับว่าทำไมเอกสารตอนที่ คุณอุดมเดชเสนอกลับไม่ได้เข้าสู่สภากลับกลายเป็นอีกร่างหนึ่งอย่างเงี้ยครับมีการสมคบอะไรกันไม่ลักไก่อะไรกันไหมครับไอ้นี้เป้ามันก็จะไปสู่ถึงตัวประธานสภาผู้แทนราษฎรและคุณและเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้นะครับ
ครับ อืมอืม ครับ
ว่าเอกสารปลอมนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ใช่ใช่แต่ที่สำคัญคือว่าที่เนื้อหามันไม่ตรงกัน
ครับ
เพราะว่ามีการใช้เอกสารปลอมเนี่ยมันไปเกี่ยวพันประเด็นที่มันสำคัญมากด้วยนะ
สำคัญครับเช่นก็ให้การเปิดโอกาสให้สว ชุดนี้ลงสมัครได้อีกเป็นต้นการนับวัน
ใช่ใช่
แปรยติเนี่ยปกติเขาไม่นับย้อนหลังคือให้นับตั้งแต่วันที่รับหลักการวาระแรกไอ้กรณีนี้ก็มีการ นับย้อนหลังอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับทำให้เวลาแปรยติมันน้อยลงแล้วก็จะมีในเรื่องของการเสียบบัตรแทนกันด้วยซึ่งมีทั้งประจักษ์พยานและวัตถุพยานที่เขาถ่ายภาพไว้นะครับให้เห็นการเสียบบัตรแทนกัน
ใช่ครับ อืมอืม ครับ เรื่องสิทธิบัตรแทนกันนี่มันชัดเจนมากคือเอกสารเขาระบุเลยนะว่ามันมีหลักฐานชัดเจนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ทาง
ทั้งภาพถ่ายทั้งตัวประจักษ์พยานบุคคล
เพราะฉะนั้นในเรื่องของกระบวนการเนี่ยคงถกเถียงยากเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหมเพราะมันมีหลักฐาน
ครับ
ยิ่งเอกสารปลอมเนี่ยชัดเจนมากเอกสารตัวที่ส่งให้กับประธานรัฐสภากับตัวที่ส่งให้กับสมาชิกสภาเนี่ยมันมีเนื้อหาที่ไม่ตรงกันโดยเฉพาะในประเด็นที่มีความสำคัญมากคือคุณสมบัติของสวไง
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีการแก้ ในร่างที่ส่งให้กับสมาชิกสภาเนี่ย
ครับ
ในลักษณะที่ทำให้ คนที่มีตำแหน่งทางด้านการเมืองเนี่ยซึ่งควรจะถูกห้ามใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ลงรับสมัครได้เนี่ยซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆที่ทำให้ ศาลมีคำวินิจฉัยคะแนนเสียง6-3เลยนะ
ใช่ครับ
ว่าเป็นกระบวนการที่ขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยนั่นคือในส่วนของกระบวนการนะครับคราวนี้ในส่วนของเนื้อหาสาระนี่ก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับ
ในด้านของเทคนิคเลยครับ ใช่ครับ เนื้อหาก็คือการที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในประเด็นอันนี้5-4นะฮะเสียงเฉียดฉิวก็คือว่าการที่แก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
ให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยฮะศาลก็จะมองว่าจะทำให้สวเนี่ยขัดกับหลักการความเป็นอิสระเพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยเขาให้มีสว2ประเภทก็คือสวสรรหากับสวเลือกตั้งก็เป็นการผสมผสานกันแต่ว่าถ้าเกิด
ครับ
เป็นสวเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยครับมันก็จะไม่ต่างอะไรกับสสสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ครับ
ก็จะขาดการในเรื่องของการถ่วงดุลอำนาจ อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ศาลก็มองว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นน่ะโดยหลักแล้วมันต้องทำให้ดีขึ้นซึ่งรัฐธรรมนูญปี
ครับ
40 เนี่ยที่ให้สวเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยได้เห็นข้อบกพร่องมาแล้วก็นำมาถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 50 ให้มันดีขึ้น
ครับ
แต่ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ กลับ ถอยหลังเข้าคลองคือแย่กว่ารัฐธรรมนูญปี 40 ซะอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้มีสภาผัวเมียหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
<laughs> ครับ อืม ครับ ครับคือทางศาลเนี่ยระบุชัดเจนว่าการแก้ไขที่มาของสว โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่ทำให้คุณสมบัติของสวกับสสเนี่ยมันเหมือนกันละก็คือว่าไม่มีข้อห้ามเลยนะเป็นพี่น้องเป็นพ่อแม่ลูกเป็นผัวเมียกันก็ลงสมัครได้เนี่ย
ครับ
ศาลเขาบอกว่ามันเป็นการทำลาย การถ่วงดุลของสภา
ใช่ครับ
นะครับทำให้ฝ่ายการเมืองเข้าไปควบคุมได้อย่างเบ็ดเสร็จเนี่ย คือวันนี้ถ้าคุณโอภาสเองเนี่ยในฐานะที่ตามข่าวทางด้านกฎหมายมาตลอดเนี่ยภาษาที่ศาลใช้วันนี้อ่านแล้วมันรู้สึกยังไงเช่นก็มีคำว่าสภาผัวเมียกับพาชาติถอยหลังเข้าคลองนะครับ
ครับก็ค่อนข้างรุนแรง ครับก็เป็นค่อนข้างที่เป็นคำที่ ใช้คำที่ค่อนข้างรุนแรงนะฮะโบราณโบราณหน่อยอะไรแบบนี้ครับถอยหลังเข้าคลอง
คือ คือทำให้เห็นภาพนะคือทำให้เห็นภาพว่าทางศาลเองมองไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานี่เป็นยังไงนะครับ
สภาผัวเมีย ครับ ครับ
แล้วคราวนี้ก็มีคำถามว่าเอ๊ะถ้ามันผิดขนาดนี้นะครับไม่ว่าทั้งกระบวนการทั้งเนื้อหาเนี่ย ศาลอธิบายไหมว่าทำไมถึงได้หยุดแค่นั้นไม่เดินหน้าต่อถึงขั้นมีการให้ยุบพรรคล่ะเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่หลายคนก็คาดการณ์กันทางรัฐบาลเองก็กลัวทางมวลชนเสื้อแดงนี่ก็เป็นห่วงประเด็นนี้ที่สุด
ครับ ครับตรงนี้น่าคิดนะครับคือในประเด็นอื่นๆเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยค่อนข้างละเอียดและชัดเจนนะครับแต่มาประเด็นที่ว่าอาจจะต้องยุบพรรคหรือไม่เนี่ยศาลพูดสั้นๆเองนะครับว่าไม่เข้าเงื่อนไข
ครับ อืมอืม
หนึ่งศาลไม่อธิบายว่าเงื่อนไขที่ว่านี้คืออะไรอันที่สองในเมื่อศาลไม่อธิบายว่าเงื่อนไข ในการไปสู่การยุบพรรคคืออะไรมันก็ทำให้ไม่มีความชัดเจนคือศาลไม่ได้แยกระหว่างว่าอะไรคือการกระทำของพรรคการเมืองกับอะไรไม่ใช่การกระทำของพรรคการเมือง ซึ่งคนรอฟังอยู่นะครับเพราะว่าการที่จะยุบพรรคได้ต้องบอกว่ามีการกระทำของพรรคการเมือง
ครับ อืมอืม
ที่ ทำให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยไม่ใช่วิถีทางตามรัฐธรรมนูญคือกรณีนี้ศาลบอกว่า เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำให้ได้มาซึ่งวิถีทางที่ไม่ใช่เป็นไปตามวิถีทางปกติของรัฐธรรมนูญแต่ศาลก็ไม่ได้พูดถึงกรณีของพรรคการเมือง
ครับ
เอาไว้เลยครับว่าไม่เข้าเงื่อนไขยังไง
ครับ ครับคุณแคนซึ่งตามปฏิกิริยาจากฝั่งมวลชนนปชที่ยังชุมนุมกันอยู่ที่ราชมังคลากีฬาสถานอยู่เนี่ยการที่ศาลถึงแม้ว่าจะวินิจฉัยว่ากระบวนการและเนื้อหาของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันผิดรัฐธรรมนูญก็จริงแต่ว่า ไม่มีการยุบพรรคเนี่ยมันทำให้ปฏิกิริยานี่มันไม่แรงเหมือนกับที่หลายคนหวั่นเกรงกันไหม
ก็ไม่แรง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนไปดูก่อนหน้านี้ เขาจะเคลื่อนไหวมาเนี่ยต่อ คือเป็นหลักของเขาเนี่ยเขาจะพูดตลอดว่าจะให้เกิดยุบพรรคอีกครั้งไม่ได้
อ่า
นี่เขามาพูดตลอด
ครับครับ
พูดทุกเวที
อืม
เขาจะไม่ค่อยขยายความอะไรมากนอกจากบอกมวลชนว่า เราจะไม่ให้เกิดการยุบพรรคแบบพรรคพลังประชาชนไม่ได้แล้ว
ครับครับ
คือว่ามียุบพรรคครั้งที่3ไม่ได้เนี่ย
ใช่ครับคือถ้า
ฉะนั้น
ใช่คือถ้าที่ฟังการปราศัยบนเวทีใน2วันที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องยุบพรรคนี้เป็นคำที่จะได้ยินบ่อยที่สุดเลยใช่ไหมครับเพราะว่านั่นคือสิ่งที่เขากลัวที่สุดใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องของที่มาของสวเนี่ยอาจจะซับซ้อนเกินกว่าที่คนฟังเข้าใจใช่ไหม
ใช่ครับ และอย่างนึงมันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรกับทางพรรคเพื่อไทยเท่าไหร่มันเป็นเรื่องของสว
อ่าอ่า อ่าอ่า
ฉะนั้นมันเขาก็เลยมุ่งพุ่งประเด็นเรื่องซึ่งจริงแล้วเขาโดยพื้นฐานเนี่ยโดยหลักคิดเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะเป็นลบต่อตุลาการอยู่แล้วล่ะศาลรัฐธรรมนูญนี่เขามองว่าเป็นพวกอำมาตย์พวกอะไรเงี้ยอยู่แล้ว
ครับครับ ใช่ใช่
แล้วก็ฉะนั้นทีนี้เขาก็มองว่า เขายังไงก็แต่เขาโดยโอเคตอนนี้เขามองว่าตอนนี้เรื่องยุบมายุบพรรคละไม่เป็นไรก็แต่ว่าประเด็นที่สิ่งที่ศาลค้างคาไว้เนี่ยก็มันเป็นผลไม่เป็นผลดีแล้วก็มองว่ามันจะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญในส่วนอื่นจะยากขึ้น
อ่าอ่า ใช่ใช่ คือผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างเดียวการเสนอกฎหมายทั้งหลายเนี่ย
ใช่
ก็จะถูกตรวจสอบแล้วก็โอกาสที่คนจะท้าทายผ่านทางขั้นตอนนี้
เยอะขึ้น
เยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งรัฐบาลก็คงต้องเหนื่อยละงานนี้แหละ
ครับ
เอาละครับถึงแม้ว่าจะไม่ยุบพรรคก็ตามแต่ว่ามันก็ไม่ได้จบแค่นี้นะ
นะ
การที่ศาลวินิจฉัยแบบนี้ออกมาเนี่ยมันก็เปิดทางให้ใครก็ตามที่คิดว่าเอาละเรื่องนี้มันต้องมีการลงโทษกันละเพราะว่าคุณทำผิดนี่
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ผิดเล็กๆนะคือผิด ด้วยการทำผิดรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเนี่ย ก็มีการพูดถึงกระบวนการที่ถอดถอนโดยเฉพาะสสและสว312คนที่ ลงคะแนนเสียงให้กับร่างนี้เนี่ย กระบวนการขั้นตอนที่จะต้องเป็นมันเป็นยังไงครับ
ครับครับวันนี้นะครับก็คือ มีการมองว่าถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะไม่ได้ตัดสิทธิ์หรือยุบพรรคการเมืองก็ตามนะครับไม่ได้ตัดสิทธิ์สสสวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่มันก็เป็นการเปิดทาง ทางกฎหมายนะครับนำไปสู่ประตูอื่นเช่นกระบวนการถอดถอนอย่างที่ว่าซึ่งวันนี้คุณวิรัต กัลยาศิริสสประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็แถลงข่าวแล้วนะครับว่าเขาจะไปยื่นถอดถอน312สสสวเนี่ยฮะต่อปปชนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็
ยื่นปปชโดยตรงเลย
ครับครับยื่นได้อยู่แล้วครับยื่นตรงได้อยู่แล้วครับ
ครับอืมอืม
แล้วก็ ทีนี้ มันประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าเมื่อใดที่ปปช.มีมติว่ามีมูลแค่มีมูลนะครับสสสวที่ มีอยู่นี่นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีนะครับ
เออเออ
ก็ต้องคิดถึงภาพในสภาว่ามันเสียงพวกนี้ว่าจะหายไปนะครับก็คือว่า
ใช่ใช่เออ
ไม่ขาดสมาชิกภาพแต่ปฏิบัติหน้าที่ลงมติลงโหวตอะไรไม่ได้นะครับ
อืมอืม มันก็ถือว่าเป็นจะเป็นสุญญากาศทางด้านการเมืองเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งสภาทำงานไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะเสียงหายไป312เสียงเนี่ยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เป็นสสเพื่อไทยเยอะมากด้วยในจำนวนนี้ครับ
ครับอืมอืมก็มีคำถามว่าตัวนายกรัฐมนตรีเองล่ะ จะต้อง มีโอกาสจะถูก ดำเนินการทางด้านไหนบ้างเพราะว่าท่านก็ทำหน้าที่โดยการทูลเกล้าไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับวันนี้คุณวิรัตเองก็พูดถึงประเด็นนี้นะครับถึงกรณีของคุณยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีเนี่ย ว่า เรียกร้องให้แสดงความรับผิดชอบทางการเมืองด้วยการลาออกเนื่องจากว่าได้นำสิ่งที่ไม่สมควรขึ้นกับบังคมทูลนะครับเพราะว่าคล้ายๆอธิบายว่ารู้อยู่แล้วว่าร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเกี่ยวที่มาถวเนี่ยมีปัญหาอยู่แล้วก็ยังนำขึ้นทูลเกล้า
อืม ครับ
ครับแล้วก็เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยขอถอนร่างคืนมาแต่ว่าการถอนร่างคืนมาเนี่ย รัฐธรรมนูญไม่ได้เปิดช่องว่าให้ทำได้นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาตามอีกถ้านายกไปขอถอนเนี่ยก็อาจจะบอกว่าอ้าวทำนอกรัฐธรรมนูญเป็นการทำผิดอีกอะไรเงี้ยครับก็จะมีปัญหาแต่ว่าอันหนึ่งที่เขาเรียกร้องก็คือให้แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก
อ่าอ่า ครับครับอันนี้ก็ทางนี้ก็แสดงว่าต้องมีกระบวนการนี้คงเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
ครับ
และยิ่งถ้าไปฟังเหตุผล ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ผมคิดว่า ถ้ามีใครไป ร้องถอดถอนเนี่ยน้ำหนักมันก็เยอะพอสมควรนะเพราะว่านี่เป็นอ้างอิงกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้แบบง่ายๆเลยนะใช่ไหมครับ
ครับ ครับแล้วก็คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้เนี่ยมันทำให้น้ำหนักของคุณสุเทพเนี่ย
อืม
ที่ดำเนินการล่าชื่อถอดถอนอยู่เนี่ยมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็มันก็จะมีผลด้วยว่าถ้าอย่างที่คุณวิรัตเนี่ยจะไปยื่นต่อปปชเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้คิดว่าปปชต้องผูกพันตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไหมเพราะว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรนี่ครับนั่นหมายความว่าต้องผูกพันปปชด้วยป
ครับ อืม
ปชไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยอาจจะต้อง
อ่าอ่า
ชี้ได้เลยอะไรทางนี้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นการที่ พรรครัฐบาลรัฐบาลเองและมวลชนทั้งหลายบอกจะไม่ยอมรับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายสิ <laughs> ใช่ไหม
ก็คือการไม่ยอมรับอะไรเนี่ยมันไม่มีผลนะฮะเพราะว่า
อ่า
เราต้องดูหลักก็คือว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กร
ครับอืม
ถูกพันทุกองค์กรนั่นก็หมายว่าผูกพันรัฐสภาด้วยที่ต้องปฏิบัติตาม
อืมอืม
ส่วนมันก็เหมือนจำเลยนะครับไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลยังไงมันก็ไม่ได้ก็ต้องติดคุกอยู่ดีอะไรนี้ครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีการเปิดประเด็นแล้วนะครับว่า
แต่ก็ต้องติดคุก <laughs> ใช่ไหม อ่า
พูดถึงกรณีที่ออกมาแถลงนะครับที่คุณสมศักดิ์นำทีมมาแถลงว่าไม่ยอมรับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้เนี่ยเขาขู่แล้วครับว่าเข้าข่ายกบฏนะครับ
อืมอืมก็คือไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลใช่ไหมครับ
เขาไม่บัตรเขาขู่แล้ว ครับก็จะอาจจะไปแจ้งความดำเนินคดี
อ่าครับแล้วกลับมาที่เวทีของมวลชนนปชคุณแคนคิดว่า2 ทุ่มวันนี้ทางนปชจะมีมาตรการอะไรไหม
ก็คงต้องเดินหน้าชุม จัดการชุมนุมต่อไปอาจจะไม่ใช่ที่ราชมังคลานะครับ
อ่าอืม
อาจจะเป็นที่อื่น
ครับ
เพราะว่าเขายังไงก็แล้วแต่เขาพูดชัดเจนแล้วว่า จากนี้ไปเนี่ยเขามองเห็นแล้วว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะทำอะไรบ้าง
อืม
การยื่นถอดถอนการยื่นถอด การกดดันให้นายกลาออกเนี่ยฉะนั้นเขาพูดไปแล้วเมื่อตอนบ่ายว่าจากนี้คือการปกป้องรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ครับ อืม รัฐบาลอ่าอ่า
ฉะนั้นเขาต้องมีการชุมนุมต่อไปครับ
อืมอืม
อาจจะ จัดชุมนุมเป็นระยะระยะระยะเนี่ย
ครับ
อาจจะคู่ขนานกับเวทีของราชดำเนิน
อืม ครับ
ก็คง
เพราะว่าถ้าไปฟังเหตุผลของศาลเนี่ยผมคิดว่าทางแกนนำนปชคงอธิบายกับมวลชนลำบากว่า ไม่ยอมรับคำวินิจฉัยได้ยังไงเหมือนกันนะยิ่งโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของกระบวนการ
คือเขาคงไม่อธิบายอย่างนั้นแหละเขา
<laughs> มันซับซ้อนกันไป
ใช่ป่ะเขาจะมองว่าเขาจะรวมเลย
อ่า
ว่านี่คือกระบวนการทำลาย
น่าก็จะเหมาเลยว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่จะมาทำลายรัฐบาลชุดนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วทำลายประชาธิปไตยอะไรของเขาไปนะฮะตรงนั้นเขาจะเป็นอย่างนี้ต่อไป
เออเออเออ อืม
เขาจะว่าหลังนี้อาจจะจบที่นี่ก่อนเฉพาะที่ราชมังคลาแล้วก็จะอาจจะไปจัดที่อื่นอะไรเงี้ยเขาก็เป็น
ครับ อืม เออ
ว่าต่อเนื่องแหละต่อเนื่อง
ครับครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งที่ราชดำเนินแน่นอนคืนนี้ก็คงจะคึกคัก แล้วก็เสียงเรียกร้องของคุณสุเทพที่บอกให้มาชุมนุม กันเยอะๆวันที่ 24 เนี่ยผมว่าอาจจะเป็นเสียงที่ดังขึ้นแล้วก็อาจจะมีเสียงตอบสนองมากขึ้นก็ได้นะเพราะขณะนี้น้ำหนักต่อข้อกล่าวหาทั้งหลายเรื่องให้มีการขับไล่เนี่ยผมคิดว่ามันก็มีมากขึ้น
แต่
ใช่
มาพร้อมกับคำวินิจฉัยของศาลในวันนี้นะครับ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
อืม
ก็คือว่าเมื่อกี้ผมฟังคุณยุทธพรพูดกับ ผู้แสดงนะครับ
อืม
ว่าเอาละเมื่อศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าแก้ไขรายมาตราเกี่ยวที่มาสวทำไม่ได้ขัดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เราเอาไอ้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
อืม
ตามมาตรา291ที่ค้างอยู่แล้วยังไม่โหวตวาระ3มาโหวตวาระ3 เลย
ครับ อ่า
แล้วก็บอกว่า ให้รอดูเพื่อไทยว่าจะเอาอย่างนี้หรือเปล่าแต่เราก็ต้องจับตาประเด็นนี้เหมือนกันว่าเขาจะใช้วิธีแก้เกมในการเอาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับมาโหวตวาระ3หรือเปล่า
อ่า อ่า ใช่ใช่แต่อย่าลืมว่ากระบวนการถอดถอนจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะ <laughs> จะทำหน้าที่ได้หรือเปล่านี่ก็เป็นคำถามใหญ่เหมือนกันอะไรครับ
ครับ
ต้องติดตามต่อไปเพราะว่าสถานการณ์ขณะนี้ไปก็เป็นคำถามที่ต้อง ไม่มีใครตอบได้แหละครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับพรุ่งนี้เช้าเราจะตามเรื่องนี้ต่อนะครับเวลาสำหรับเย็นนี้หมดแล้วครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย